我靠嘞，好我翻动嘞！
把枪没叫了吗？我人家当中嘛抽。
呃，那几套那几电动哈，那个破吧，我阿头人家都家家拉了，人家在动开，我把把。
那嘛我买，
那
我拿到好哟，拿到嘛小姐，嗯，哎呀，个嘛。
เออ
มันน้ำนี่แหละ
ฮะ
เออน้ำมันเยอะ
เออ
ต้องแรงแรงแรงอีก
เขาใช้ไม้อะไรเนี่ย
ไม้ต้นไฟครับ
ตัวไม้
เหรอ
ควาย
วัวควาย
ของเรา เดี๋ยวจะมาทำถนนให้แล้ว มันทำได้ก็ทำให้แล้วถ้า
ไงไงตุกไงตุนเสียตุตอนนี้เลยเนี่ยแกตุนอันนี้อันนี้อันนี้
ยังไม่ยังต่อไปเออ ต่อไปเออ
ครับแต่ก็
เออ
เออแข็งแรงดีเว้ย
แค่นี้แล้วแค่นี้แล้วแค่นี้แล้วแค่นี้ไม่เอาเอา
มันได้กำลังขากันนะเนี่ย
ได้ครับได้ฮะ
อีกเหรอเอายัดอีกเอาอีก
รถเจอเจอพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วครับ
นะเดี๋ยวที่เหลือผู้ใหญ่
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหขาตึงเลยเหมือนกัน
ได้แรง
ได้แรงทั้งแรงทั้งเหนื่อยแล้วก็ขาตึงเหมือนกัน ก็ไม่ธรรมดาครับได้ออกกำลังด้วย
ฟอร์มูล่า
รับนายกหน่อยรับนายกหน่อยครับ
จับเล่นได้
ไปลงฝั่งนู้นได้ไหมเดี๋ยวลงนี่เลยตรงนี้ใช่ไหม
โอเค
ได้หนูได้ ได้ได้อย่าเดินหันหลังนะคะอย่าเดินหันหลัง เด็กๆเดินตามขึ้นมาเลย
ผู้ใหญ่พาขึ้นมาเลยครับ
เป็นไงครับ เสียวไหมฮะ
ยังไม่สุด
ยังไม่สุดเหรอครับโอ้เมื่อกี้จะจะคว้ามือเอานะฮะไม่เสียวแล้วครับ
ไร้ความรู้สึกแล้วรุ่นนี้
โอ้ ขึ้นไม่ไหว
เบาครับเหยียบเบรกหน่อยครับ เอาละครับ
ไหนล้อ
ข้างหลังหลังอ๋อนี่ล้อหลุดนี่ครับนี่ครับ ล้อหลุดเลย แน่นอนจริง
มือมือมือ
บรรทุกหนักเกิน
ลากขึ้นไป
ตกลงรอบนี้จะเป็นลมเหรอครับ
ไว้นะไว้
น้ำไม้มานี่ ระวังมือ ไม่ได้ถูกคุณ
ต้องกดปลายไหมครับได้แล้วต้องกดปลายไหมไม่ต้องกด
ค่อยๆนะเออกดดันด้วยนะองสิบที่องสิบที่ดำๆนี่น่ะให้ตบปึ๊ดเลย โอ้ต่ำไปหน่อยหนึ่ง เออสูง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 
ไหนวะ
ลายได้แล้ว
แทงรั่วหลังจง
เล่นเป้าตรงๆเหมือนปืนเลยนะ
โอ้ย การพัฒนาอะไรบ้างไหม
ฉันเอากลับไหมว่าก็ได้จะเอากลับไหม
ไปกองเลย
บิ้วไงบิ้ว
อันนั้นมีกดจริตแล้ว
บิ้วบิ้วอารมณ์
ใช่ใช่ใช่ ดูแลน้องเขาทำไมมีลูกเยอะ เมื่อก่อนมันล้าง เนี่ยเพราะว่าครอบครัว วิวัฒนานี่แหละ มาลูกปืน ทีนี้ของพิษณุโลกของเราสิบหมู่บ้าน ที่นครไทยจัดที่บ้านน้ำแจ้งพัฒนา ตำบล นาบัวอำเภอนครไทย ที่ชาติการจัดที่บ้านขุนน้ำครับ ตำบลบ่อภาค จัดสองที่ นะครับซึ่งเราเองเนี่ยสนับสนุนมาทุกปีและปีนี้ก็เช่นกันโดยกองการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมและที่สำคัญมีอีกช็อตหนึ่งนั่นก็คือ จัดท่องเที่ยวม้งนะครับพิษณุโลกที่บ้านน้ำจวง ในช่วงเดือน มกราคม มีอีกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับในนั้นก็จะมีความแตกต่างหลากหลายมีดนตรีมี วิ่งเทรลวิ่งอะไรข้ามในภายในพื้นที่ครับประมาณสิบกิโล นะครับ ตอนนี้กำลังรับสมัครเพื่อที่จะไปร่วมการแข่งขันกันอยู่นะอย่าลืมนะครับปีใหม่ม้งปีนี้ วันที่สามสิบ ธันวาคม แล้วก็ ท่องเที่ยวม้งนะครับเดือนมกราคมคอยติดตามมาแล้วกัน
โอ้คุณพ่อข้างหลัง
ไม่ถึงอ่ะถึงแล้ว ยังไม่ยังไม่แรงแรงแรง
Tinggal rosa oh, tinggal rosa no matai tiga tinggal tiga oh.
เจ๋งเลยเจ๋งเลยโอ้สวยมากเลยตรงนี้
ใช่
แต่ทำไมเฟรมไม่ได้มาผมไม่เข้าใจ หรือว่ามันอยู่คนละส่วนกัน
เสียงค่ะเสียง เออ ได้ได้